บอกเพื่อนๆสิ เวลาตัดต้องตัดลูกแบบไหน
ลูกแบบนี้ครับห้ามตัดลูกอย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออ๋อห้ามตัดลูกเขียวนะ ลูกเขียวๆนี่ห้ามตัด
เพราะว่ามันจะไม่อร่อย
นี่ อ๋อมันไม่อร่อยนะ มันมันเปรี้ยวนะ หรือว่าลูกเขียวหวาน
นี่ครับ
ลูกแดงเปรี้ยว ฮะ
ลูกเขียวเปรี้ยว
ยังไง ลูกเขียวเปรี้ยวนะ โอเค ก็คือ
ลูกแดงหวาน
ลูกเขียวก็ ไร่สตรอเบอรี่แผ่นดินทองนะฮะ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ชื่อว่าไร่แผ่นดินทองนะครับ เปิดไปในเพจอาจจะเจอเลยอ่ะที่เนี่ยครับไร่แผ่นดินทอง อยู่ตรงทางขึ้นเขาใหญ่เลย
นี่นะครับไร่สตรอเบอรี่ อันนี้แม่ค้านะฮะ
ต้นหอมก็ขอเก็บที่ก่อนนะ
แม่ค้า แม่ค้าได้กี่ลูกแล้วคะ
ที่
ตรงนั้นไง
นี่ผม
ได้กี่ลูกคะ
ได้สองลูก
โอ้โห ไหนครับ โอ้โห เข้ากล้องก็ได้นะครับ เอา
หมาแดงๆลูก
เอาลูกแดงๆนั้น โอ้โห
ผมได้สามลูกแล้ว
โอ้ นี่ บรรยากาศโอเคเลย สตรอเบอรี่สดๆหืมสตรอเบอรี่สดๆนะฮะ นี่ เต็มเลย เออ เราไม่ต้องไปถึงม่อนแจ่มเชียงใหม่ หรือว่าภูทับเบิกแล้วครับ นี่ โอ้โห ลูกแดงๆสดๆเลย นี่ นี่ โอ้โห เพื่อนๆสตรอเบอรี่แดงๆสดๆเลย ถ้าเราไปยิ่งลึกกว่านี้ เราก็น่าจะได้ลูกเยอะนะ นี่ ตรงนี้สวยมากเลยนี่ นี่นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเขาดูแลได้ดีเลยอ่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่สดๆเลย บรรยากาศอยู่ติดกับภูเขาเลยนะฮะ เขาใหญ่นะครับตรงนี้ นี่ โซนเขาใหญ่ ทำให้ดูกัน ยิ่งเข้ามาลึกนะครับ สตรอเบอรี่ก็ยิ่งสดใหญ่เลย เออตอนนี้ ตรงนี้เขากำลัง นี่ฮะ กำลังตกแต่งสวนอยู่ สตรอเบอรี่ถือว่าเยอะเลยที่นี่ สดๆเลย Tonhormได้เยอะแล้วยังคะ โอ้โห ถือว่าเขาดูแลได้ดีเลย สตรอเบอรี่ถือว่าสดเลย เอากล้องได้เยอะยังครับ
ได้แล้วครับ
โอ้โห นี่ครับ
ไหนพ่อดูดิ
โหรองเท้า
ไงคะ
เถอะเลย
อืม
รองเท้าเขินเหรอลูกเดี๋ยวค่อยมา
โอ้โหนี่ค่ะ สตรอเบอรี่สดๆตัดเองเลยนะคะ
เอากล้องของต้นหอมได้
ข้างล่างข้างล่างเต็มเลยลูกลูกแดงๆใหญ่ๆเต็มเลย
นี่ เพื่อนๆก็มาได้นะ ที่เขาใหญ่ ไม่ต้องไปไกลเลย บรรยากาศดีเหลือเกิน รสชาติยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ สตรอเบอรี่ เราไม่กล้าวิจารณ์เลย เขาห้ามชิมจ้ะ
นู่นเห็นพ่อแดงๆใต้นู้นน่ะ
ไหนคะ
เดือน
โอ้โห ไหนคะ โอ้โห สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลองเอาวาง วางบนมือ Tonhorm สิ สตรอเบอรี่ลูกเมื่อกี้เนี่ย
กรรไกรอยู่ไหนอะมามาแม่
เออ เอาเอาวางบนมือ Tonhorm สิ ลูกเมื่อกี้ ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ลูกลูกไหนอะ
ลูก ลูกฝั่งนู้นค่ะ จะได้รู้เพื่อนๆจะได้รู้ว่า
ลูกนี้แหละ ไม่ใช่
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ขนาดไหน
นี่แหละ
เออ แบมือสิ โอ้โห นี่ค่ะ บนมือ Tonhorm
นี่
นี่ ถือว่าลูกใหญ่นะคะ อือหือ ถือดีๆค่ะ ถือดีๆนะ อย่าแกว่ง
แม่กันไกลหนู
จากในไร่เลยนะฮะ โอเคไหมคะ Tonhorm เต็มตะกร้ายังคะ เต็มตะกร้ายัง ยัง แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงไหนละ เขาใหญ่นี่ก็มีสตรอเบอรี่ได้เก็บ สดๆด้วย นี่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  ให้ดูกันจะๆนะ นี่ โอ้ย ลูกแดงๆเลย ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ เขาใหญ่เราก็มีสตรอเบอรี่นะคะ แดงมากสดมาก จะไม่เหมือนแถวเชียงใหม่นะฮะสตรอเบอรี่ที่นี่ สตรอเบอรี่ที่นี่เขาจะใส่ถุงหมายถึงตัวต้นนะฮะนี่ แต่ว่าถ้า แถวเชียงใหม่หรือว่าพื้นที่ที่อากาศหนาวๆเขาก็จะลงดินเลย แต่ก็ถือว่า ผลผลิตหรือว่า คุณภาพสตรอเบอรี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สำหรับ ที่เขาใหญ่ โอเค เก็บเสร็จแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วมั้งเป็นกิโลแล้วครับ พอแล้วมั้งต้นหอม น่าจะเป็นกิโลแล้วนะอันเนี้ย <laughs> ไปเราไปชั่งน้ำหนักกัน ไปชั่งกิโลกันนะคะ
เอาสตรอเบอรี่ปั่นแก้วนะฮะ
อันนี้ของต้นหอม
เจมส์สตรอเบอรี่ปั่นหนึ่งแก้ว
ใช่ไหมฮะอันนี้ของต้นหอม น่าจะเป็นกิโลอ่ะของต้นหอมอ่ะ
ก็คุ้มอะครับ <laughs> เก็บเอง
<laughs>
feel ความรู้สึกมันได้อ่ะเก็บเอง
นี่ นี่ราคานะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ตะกร้าเนี้ยของพี่มโนมอะกี่กล่อง
ขีดละหกสิบบาท
ถ้ากิโลเขาคิดขีดห้าสิบบาทนะครับ
ถ้าขีดละห้าสิบบาทก็คือเก็บหนึ่งกิโลขึ้นไปจะเหลือขีดละห้าสิบบาท น่าจะได้กิโลอยู่ มาลุ้นกันค่ะต้นหอม
อันนี้บอกว่าโน
ของต้นหอมจะได้กี่ขีด บอกเพื่อนๆสิ เวลาตัดต้องตัดลูกแบบไหน
ลูกแบบนี้ครับห้ามตัดลูกอย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออ๋อห้ามตัดลูกเขียวนะลูกเขียวๆนี่ห้ามตัด
เพราะว่ามันจะไม่อร่อย
นี่ อ๋อมันไม่อร่อยนะมันมันเปรี้ยวนะ หรือว่าลูกเขียวหวาน
นี่ครับ
ลูกแดงเปรี้ยว นะ
ลูกเขียวเปรี้ยว
ยังไง ลูกเขียวเปรี้ยวนะโอเคก็คือ
ลูกแดงหวาน
ลูกเขียวก็ไม่ควรตัดนะ
กล้อง เขากล้อง
ไปดูค่ะ
ห้ามเลี้ยงหมา
ครับเท่าไหร่ครับ
สตรอเบอรี่ปั่นของข้าวกล้องได้แล้วครับ
เอาสตรอเบอรี่ไป
ครับแป๊บนึงนะ ยัง กระเป๋าครับ
อ้าว
แม่เมื่อไรจะมา
โอ้ เก็บมา ได้เป็นแบบนี้เหรอข้าวกล้อง
ใช่ครับแปรรูปกินแบบนี้ได้เลย
โอ้โห
เขาว่าไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนครับก็ซื้อที่นี่แล้วก็
ลุง ลุงเดินไปไม่เคยเจอเลยนะสตรอเบอรี่รุ่นนี้
แปรรูปเลย เขาก็เอามาปั่นเลย ให้เรากินเลยขอบคุณครับ
โอ้โหของ Tonhorm สามกล่องครับ
โอ้สามกล่อง สามสองกล่องครึ่งแหละ
น่าจะเกือบพันแล้วฮะงวดนี้ <laughs>
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ขีดละห้าสิบบาทเพราะว่าได้กิโลหนึ่ง
โอ้
เราน่าจะได้กิโลหนึ่งอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดู
มาดูกันนะครับมาลุ้นกัน
ช้าๆนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับของตะกร้าสักครู่ของพี่มนพนะครับมันเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิด อ่ามาดูของตะกร้าของพี่มนพนะครับอันนี้เป็นเป็น
มากกว่าหนึ่งกิโลเหลือขีดละห้าสิบ
อ๋ออันนี้หนึ่งกิโลสองร้อยสี่สิบกรัมนะครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยคิดขีดละห้าสิบบาท เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หกร้อยยี่
หกร้อยยี่สิบบาทเขาคำนวณให้เรียบร้อย
หกร้อยยี่สิบบาทนะครับถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะ
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ